เอ่อไม่ทราบว่า เป็นใครกันบ้างครับเนี่ย อันนี้ผมพอที่จะรู้จักเพราะเมื่อสักครู่ได้คุยด้วยคือ พ่อหลวง
ที่บ้าน
บ้านดงช้างแก้ว
บ้านดงช้างแก้ว
อันนี้
กำนันตำบลสำโรงใต้ครับ
อ๋อพ่อกำนันชื่ออะไรครับ
ไพฑูรย์แสงประสิทธิ์ครับ
ไพฑูรย์แสงประสิทธิ์พ่อกำนันไพฑูรย์แสงประสิทธิ์นะครับแล้วนี่ใครครับเนี่ย
ค่ะพี่เดือนแสวงหาทรัพย์เจ้าเป็นหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลตำบลสำโรงใต้
อ๋อทราบกันว่าพี่เดือนเป็นคุณแม่ของลูกสาวเรยีนาด้วย
ค่ะค่ะลูกสาวอยู่ชั้นม ห้า
เรียนอยู่ชั้นม ห้าชื่ออะไร
ค่ะ กรกฎค่ะ <laughs> ค่ะน้องนุกค่ะ
กรกฎแสวงหาทรัพย์นะครับชั้นม ห้า อ่าที่ใกล้ๆผมนี่คง คงเป็นหัวหน้าหน่วยงานภาคสนามแน่นอนนะครับเพราะแต่งเครื่องแบบชัดเจนมากอ่าชื่ออะไรครับหัวหน้าครับ
ผมคุณมีคนมีมะนาว
อ๋อเป็นหัวหน้า
หัวหน้าโครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริใต้
อ๋อครับก็ จะได้มีโอกาสคุยกันนะครับเดี๋ยวก่อนจะเริ่มคุยกันอันนี้เป็นใครครับเนี่ย
ผมผู้ช่วยบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบครับ
อ๋อผู้ช่วย
แก้ว ครับ
ชื่ออะไรผู้ช่วยชื่ออะไรครับ
ชื่อประภัสสมพระคำสังครับ
อ่าแล้วเนี่ยนะครับ ขยับเข้ามาใกล้ผมก็ได้
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้า
อ๋อพ่อหลวงบ้านเหล่าแสนตองมองกล้องสักหน่อยก็ได้นะครับ ผมอยากจะคุยด้วยสักหน่อยพอวันนี้โรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัยมีโอกาส ก็มาร่วม ปลูกสมยกให้ลูกสาวเราได้มาปลูกป่าจริงๆอยากจะถาม เอาเอาพ่อบ้านก่อนเลยนะครับพ่อกำนันเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ปลื้มใจครับ ที่เยาวชนมีส่วนร่วม
ครับ
พร้อมกับในการ ร่วมหัวหน้าคนนี้โดย
ครับ
เป็นคนผลักดัน
ครับ
ผู้มีส่วนแรงต่อ
ครับ
พร้อมที่ยินดีที่น้ำความช่วยเหลือตลอดครับ
ครับ อืม
ปีหน้าถ้าเกิดไฟป่ามาผมก็มาดับไฟช่วยทุกปี
อ๋อครับ ก็ถือว่าพ่อกำนัน ยินดีครับแล้วก็ที่เห็นลูกสาว
ครับ
มาร่วมกันปลูกป่าถ้ามีโอกาสก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟป่งไฟป่าก็จะช่วยกัน ก็ถือว่าเป็นงานของอำเภอเสมิงและเป็นงานของตำบลเสมิงด้วย
ปีที่แล้วก็มาดับช่วย
ครับอืมก็ แล้ว นอกจากบรรยากาศ ที่ว่านี้ พ่อกำนันมีอะไรอยากจะบอกกล่าวสักหน่อยไหมว่าถ้าจะ ทำให้ อะไรนะครับทำให้ป่ามันสมบูรณ์ขึ้นที่ทำเองเนี่ยอยากจะมีอะไรฝากกับ ลูกหลานไหมกับลูกสาวนักเรียนบ้างไหม
ครับ อยากจะให้ช่วยกันรณรงค์ในการ รู้จักสภาพป่าว่าป่าให้คุณประโยชน์แก่ชาวบ้านอย่างไร ขอฝากตรงนี้เลย สอนให้เด็กๆรักป่า ช่วยกันอนุรักษ์
ก็ถือว่าถ้ามีโอกาสในฐานะที่เป็นผู้นำชุมชนก็จะได้สนับสนุนเรื่องนี้ต่อเนื่องครับผมครับขอบพระคุณพ่อกำนันในฐานะที่เป็นหัวหน้าสำนักงานเทศบาลและเป็นคุณแม่ด้วย
ค่ะรู้สึกว่าจะเป็นละออนกรุ๊ปแรกนะคะที่เป็นข้างนอกแล้วก็เข้ามาร่วมปลูกป่าที่นี่นะเจ้า
อืมครับ
ก็ รู้สึกว่า ละออนทุกคนเปิ้นก็จะม่วนกันนะคะ
อืม
ก็ดีจะได้รู้สึกว่า ปลูกจิตสำนึกของละออนเนาะให้ฮักกับธรรมชาติของเราที่นี่นะเจ้าถ้าป่าเรายังอุดมสมบูรณ์ก็นั่นก็
ครับ
น้ำท่าอย่างต่างๆก็จะได้อุดมที่ตรงนี้นะเจ้า ต้องขอขอบคุณทางโรงเรียนเรยีนาที่เปิ้นร่วมคิดโครงการดีๆแล้วก็เอาละอ่อนมา เพิ่มพื้นที่ป่าที่นี่
ครับ
ทาง ในฐานะเหมือนเจ้าของพื้นที่ในหน่วยงานหนึ่งของที่นี่ก็ต้องขอขอบคุณทาง อาจารย์ทางโรงเรียนเรยีนาไว้ นักๆโดยที่ขึ้นโครงการแล้วเอาละอ่อนมาเหมือนมามีประโยชน์กับที่นี่ก็ต้องขอบคุณ
ปีหน้านี่ลูกสาวก็จะได้มาแน่นอนแล้วครับเพราะว่าอยู่มหก
ค่ะปีหน้าลูกสาวก็จะได้มาร่วมดูแลนะคะ <laughs> ตอนนี้พี่ๆปลูกไว้ปีหน้าน้องๆก็จะมาสานต่อก็คือมาดูแลว่าเอ๊ะป่าที่พี่ๆเปิ้นปลูกไว้นี่เป็นอย่างไรนะคะถ้าสมมติว่าเออได้ผลไม่ได้ผลอย่างไรก็อาจจะมีการซ่อมเสริมกันเนี่ยก็จะได้ขยายพื้นที่ในการปลูกป่าออกไปอีก
ครับ ครับ อยากจะฝากอะไรกับลูกสาวบ้างในเรื่องของของการสร้างความตระหนัก
ค่ะอยากให้ลูกสาวก็ดูดูพี่ๆเป็นตัวอย่างนะคะว่าพี่รุ่นพี่เปิ้นทำดีแล้วนะคะเป็นรุ่นน้องแล้วก็เหมือนกับอ่าสืบเจตนาของโรงเรียนนะคะเมื่อกี้ได้ยินอาจารย์อู้คำว่าเซอร์เวียมนะคะมันบอกว่ายินดีรับใช้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอ่าที่น้องๆลูกๆอุตเนาะได้เข้ามาตรงนี้ก็เป็นความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่งก็เป็นสิ่งที่อ่า ดีนะคะแล้วก็ น้องๆเปิ้นก็จะจบม หกแล้วอย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งเนี่ยได้สร้างอะไรอย่างดีๆไว้เหมือนกับกับตัวเองนะคะกับโรงเรียนด้วยกับท้องถิ่นอย่างน้อยตรงนี้ก็จะขึ้นเสมอว่าเออเคยครั้งหนึ่งมีน้องๆเรยีนาเนี่ยมาเริ่มต้นปลูกป่าที่นี่แล้วก็แถม
ครับ
หลายๆปีสี่ห้าปีน้องๆก็จะมาดูแลต่ออันนี้ก็ก็ตรงนี้ก็จะได้ ร่วมทางชุมชนก็ร่วมดูแลในฐานะหน่วยงานของ ราชการก็จะต้องเข้ามาดูแลตัวนี้
เทศบาลก็จะหนุนเต็มร้อยใช่ไหมครับ <laughs> ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะเต็มร้อยค่ะ
คนข้างผมนี่ได้ยินข่าวว่า เป็นผู้ร่วมกับชุมชนร่วมกับหน่วยงานป่าไม้ กิจกรรมวันนี้ถึงสำเร็จได้ด้วยดีนะครับการเตรียมพื้นที่การอะไรเนี่ยในฐานะที่เป็นหัวหน้าหน่วยงานภาคสนามเห็นบรรยากาศวันนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ขนลุกครับตรงนี้
<laughs> ขอลูก
<laughs> ขนลุกจริงๆครับ
ขนลุกจริงๆ
ขนลุกจริงๆครับ
คือดีใจครับดีใจที่
ครับครับครับ
โครงการตรงนี้เป็นโครงการร่วม
ครับ
ระหว่างส่วนราชการ
ครับ
แล้วก็ทางท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนนะครับก็ถือว่าโครงการนี้ สร้างจิตสำนึกให้ให้กับเด็กๆนะฮะผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ว่าอย่างน้อยที่สุด
อืมครับครับ
น้องๆที่อยู่ในตัวเมือง ได้มีส่วนร่วม
ครับ
ได้มาเห็นได้มาทำกิจกรรมเพื่อป่าของเสมิงให้มันดีขึ้น
ครับ
ณณกิจกรรมแบบนี้นะฮะเห็นว่าต่อต่อไปก็จะมีออกมีขึ้นมาอีก
อืม ครับ
โดยเฉพาะ เจ้าของพื้นที่ ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่จำลองนะฮะได้ได้
ครับ
เป็น กำลัง
หัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญ
กายกำลังทุนกำลังทรัพย์ทุกอย่างนะครับก็ได้มา
อืม
เกิดพื้นที่
ครับ
ที่เราได้มาปลูกกันวันนี้
ครับ ก็ทางโรงเรียนก็ พยายามที่จะจัดตั้งเป็นทุนร่วมสมทบแต่เป็นทุนร่วมสมทบเริ่มต้นปีหน้าทราบข่าวว่าทางผู้บริหารคือท่านผู้จัดการก็จะเข้า จัดเข้าไปในแผนของของโครงการแล้วก็น่าจะ เป็นการสมทบทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
น่าจะเป็นประมาณโครงการห้าปีต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นการระดม
ค่ะ
แล้วครับ
มันมันดีครับโครงการห้าปีนะถ้าเกิด ปีนี้ปลูกถ้าไม่มีโครงการต่อเนื่อง ไอ้วันที่เราปลูกวันนี้อาจจะอาจจะล้มเหลวหรือว่าอาจจะตายไปถ้ามีการต่อเนื่องก็มีการบำรุง
อืม
ค่ะดูแลรักษา
รักษา สักสามปีเห็นผลแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
เห็นผลละต้นไม้จะโตขึ้น
ครับ
มีการดูแลรักษา
ในครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าป่าไม้อยากจะฝากอะไร กับเรื่องของการสร้างความตระหนักตรงนี้ให้กับลูกสาวโรงเรียนหรือว่าประชาชนหรือว่าชุมชนโดยทั่วไปบ้าง
ผมว่านะตรงตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุด มันเป็นความคิดที่เริ่มจากลูกสาวจากโรงเรียน
ครับ ครับ
ตรงนี้แหละคือผมว่าทางโรงเรียนเขาปลูกฝังจิตสำนึกส่วนหนึ่งไว้ดีแล้วทีนี้ว่า
ค่ะ
จะมีในส่วนที่ยังขาดก็คือในการปฏิบัติณ
ครับอืม
วันนี้ก็คือหลังจากที่โรงเรียนได้ให้ความรู้ได้จิตสำนึก วันนี้ได้มาปฏิบัติ
ลงมือทำ
ลงมือทำ
ค่ะ
เห็นจริง
เห็นจริง
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะจะมีการต่อเนื่องอีก
ครับ
ใช่ครับผมว่าถือว่าจิตสำนึกของเด็กแล้วก็โรงเรียนมีอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ว่าก็หาโอกาสที่จะมาปลูกมาปฏิบัติร่วมกัน
ครับอ๋อขอบพระคุณครับขอบคุณหัวหน้าครับเอ่อทีนี้คงจะต้องถึงภารกิจ ของเจ้าของถิ่นจริงๆพ่อหลวงด้วยก็ได้ผู้ช่วยก็ได้พ่อหลวงด้วยก็ได้นะครับ พื้นที่วันนี้สิบไร่ อ่าถ้าห้าปีนี่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นร่วมหลายสิบไร่อาจจะอาจจะไม่แน่อาจจะถึง ร้อยไร่ด้วยก็ได้ใช่ไหมครับถ้าสร้างความต่อเนื่องเห็นบรรยากาศวันนี้ในฐานะที่เป็นคนตระเตรียมหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้าง
คือผมรู้สึกว่าผมคือมันมันเหนื่อยเปล่านะ
เหนื่อยไหม
คือมันมันมันแบบกำลังคือคือมันหมดอ่ะ
อ๋อครับ
อ่ากำลังคือแต่แรกก็
ไอ้ที่เหนื่อยๆหายหมดเลย
หายหมดเลยเห็นว่าเห็นลูกๆมาทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม ครับ
ก็จริงผมอยากจะให้มีอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะให้ทุกหน่วยงานอย่างเงี้ย
ครับ
มาทุกโรงเรียนเลยแต่ว่า
ครับ
คือชุมชนผมเนี่ยเป็นชุมชนที่เป็นชุมชนเมือง
ครับ
แต่จะหาเอ่อชาวบ้านจริงๆมาทำเนี้ยมันไม่ไม่มีมากเท่าไหร่
อืม
เผอิญว่าทางโรงเรียนน่ะมีโครงการที่มาให้พวกผมก็ร่วมในพื้นที่มาพูดเห็นภาพแล้ว
ครับ
พูดตรงว่าผมหายค่าแล้วผมพูดตรง
อืม
เมื่อคืนเตรียมงานเกือบสี่ทุ่ม
โอ้ ดูนะครับเนี่ย
เตรียมงานถึงสี่ทุ่ม แล้วก็เอ่อตื่นเช้ามารู้สึกจะเป็นไข้เนาะ
อืม
เพราะต้องฝืนสังขารมา
อืม
เราก็มาดูงานเออมันจะเป็นไงเนาะพอดีเห็นลูกสาวมาทำเออผมก็ก็มั่นใจ
ตอนนี้หายป่วยเลย
หายป่วยเลย
หายป่วยเลย
สดชื่นเลย
<laughs> ชื่นเลย
<laughs> มีกำลังใจ
มาเจออากาศดีๆหายป่วยเลย
เออครับใช่
กำลังใจดีด้วยอื
ที่จริงมันจะเยอะแล้ว เห็นเด็กมันแบบเห็นลูกสาวนะ
ครับครับครับ
เอ้ยไหนลูกสาวเราให้มันเป็นอย่างนี้ภูมิใจตัวพ่อประมาณนี้แหละ
ครับ ภูมิใจ
ภูมิใจเอออย่างนั้นลูกเราก็มี
ครับผม